จังหวัดกาญจนบุรี กิจกรรมภายในงานแบ่งเป็นสามส่วนคือส่วนที่หนึ่ง พิธีทางพระพุทธศาสนา พิธีพราหมณ์ พิธีบวงสรวง พิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และกิจกรรมรำอาเศียรวาท ถวายราชสดุดีสม องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งดำเนินการไปในในช่วงเช้า ในส่วนที่สอง การแสดงแสงเสียงเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช กิจกรรมตลาดย้อนยุค กิจกรรมนันทนาการรำวงย้อนยุค ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และส่วนที่สาม กิจกรรมเลือกซื้อสินค้าอาหารของดีเมืองกาญ และอาหารนานาชาติ พร้อมการแสดงมหรสพคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังจำนวน สิบ คืน ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งการจัดงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งส่วนราชการ ภาคเอกชน อำเภอทุกอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และชาวกาญจนบุรีทุกคน ที่ได้ร่วมมือร่วมใจกันสนับสนุนการดำเนินงาน ในครั้งนี้ให้ยิ่งใหญ่และสมพระเกียรติ ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอกราบเรียนเชิญ ร้อยโททศพลชัยโกเมน ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ประธานในพิธี ได้กล่าวเปิด และทำพิธีเปิดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านรณภพเวียงสิมมา ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ ท่านสักกลินทุมเสน ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดทั้งสามท่านนะครับ ท่านพันเอกบรรเจิดจันทร์ส่งเสริมรองผอ.รมน.ผู้แทนผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เก้า ผู้แทนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบเจ็ด ท่านหัวหน้าส่วนราชการ แขกผู้มีเกียรติ พี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยว ตลอดจนท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานเปิดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ จากการกล่าวรายงานของท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี ที่ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ ของการจัดงานเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีเรื่องราว ของพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่พระองค์ทรงกอบกู้เอกราช ของประเทศชาติและ การนำต้นทุนทางวัฒนธรรม อันเป็นอัตลักษณ์ของชุมชน มาส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ซึ่ง พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ ตำบลดอนเจดีย์ อำเภอพนมทวนแห่งนี้ สร้างขึ้นในวโรกาสมหามงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงมีพระชนมายุครบหกรอบเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และเพื่อเป็นการถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสครบรอบ สี่ร้อย ปีแห่งชัยชนะ ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จกรีธาทัพผ่านกาญจนบุรี ไปทรงยึด กรุงหงสาวดีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง โดยเมื่อวันศุกร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระยศในขณะนั้น เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธาน ในพิธีวางศิลาฤกษ์ และ เมื่อวันอังคารที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร พระยศในขณะนั้น เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์ ซึ่งสถานที่แห่งที่ตั้งแห่งนี้ พระบรมราชานุสาวรีย์แห่งนี้ ยังเป็นสถานที่ที่เชื่อกันว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงทำสงครามยุทธหัตถี ชนะสมเด็จพระมหาอุปราชา ของพม่า ซึ่งหลักฐานที่ค้นพบ เต็มไปด้วยวัตถุโบราณ ที่ใช้ในการทำสงคราม ทั้งเครื่องศาสตราวุธ เครื่องประดับช้างม้า ลูกประคำม้า เครื่องประดับช้างตราศึก และกระสุนปืนเป็นต้น ผมขอชื่นชม และต้องขอขอบคุณคณะกรรมการจัดงาน ผู้สนับสนุนการจัดงาน ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ร่วมจัดงานในครั้งนี้ขึ้น นอกจากเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ยังเป็นการนำต้นทุนทางวัฒนธรรม เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ที่มีความสำคัญระดับประเทศ มาเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว นำมาซึ่งการกระตุ้นการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ในจังหวัดกาญจนบุรี สามารถสร้างและกระจายรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน ในจังหวัดเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย และในโอกาสที่ผม มาเป็นประธานในโอกาสนี้ต้องขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านนับถือ พระบารมีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและ พระราชวงศ์ทุกพระองค์ ได้โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาร่วมงานในวันนี้ และชาวจังหวัดกาญจนบุรี มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรง ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งหวังทุกประการ บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว กับผมขอเปิดงานเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณนะครับท่านประธานในพิธีนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีครับ
Thank you very much for the president, the governors of Kanchanaburi Province, and that he had a speech about all the histories of Kanchanaburi Province and สมเด็จพระนเรศวรมหาราช And also, this is a topic about the economic in this city. We're going after the COVID nineteen that we have no event for a long time, and this will be.
และลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเข้าร่วมทำพิธีเปิดดังมีรายนามดังต่อไปนี้ครับ
ผู้แทนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบเจ็ด
พลรอเก้าครับ
ท่านประกรณ์กันนวัลลีปลัดจังหวัดกาญจนบุรี
หัวหน้าสำนักงานจังหวัดกาญจนบุรีครับ
วัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรี
สถิติจังหวัดกาญจนบุรีครับ
นายอำเภอท่าม่วง
นายอำเภอหนองปรือครับ
นายอำเภอทองผาภูมิ และหัวหน้าส่วนราชการทุกทุกท่านค่ะ
เพื่อเข้าสู่กิมมิคในพิธีเปิดในครั้งนี้นะครับ สำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะครับเป็นการเทิดพระเกียรตินะครับองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับซึ่งการแสดงของเรานะครับจะประกอบไปด้วยหลากหลายองค์นะครับซึ่งมีการต่อสู้เป็นศิลปะที่สวยงามนะครับรวมไปถึงมีการแสดงที่ ใช้บุคลากรทางการแสดงแล้วก็ มีช้างมีม้ามีศาสตราวุธนะครับมีระบบเอฟเฟกต์ที่ใช้ในการแสดงจริงๆแบบสมจริงนะฮะแต่ว่าไม่เกิดอันตรายนะครับท่านผู้เข้ารับชมไม่ต้องกลัวนะครับสิ่งที่ จะได้ยินเสียงดังบ้างหรือว่าอาจจะมีแสงมีเสียงตรงนี้นะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใครมีกล้องอยู่ในมือใครมีโทรศัพท์มือถือเตรียมได้เลยนะคะวินาทีต่อไปนี้ทุกวินาทีตื่นเต้นทั้งนั้นเลยค่ะ
นี่คืองานยิ่งใหญ่อีกหนึ่งงานนะครับของทางจังหวัดกาญจนบุรีนะครับที่จัดขึ้นที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับซึ่งปีที่ผ่านมาครับคุณเก่งครับปีที่ผ่านมาเราจะมีการจัดงานที่บริเวณด้านในนะฮะจะเป็นโซนเป็นลานกว้างนะเป็นพื้นที่นาแต่ว่าปีนี้มีการปรับเปลี่ยนพื้นที่มาอยู่ในโซนนี้ก็จะมีความสง่างามมีความสมเกียรติอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
และตอนนี้นะครับท่านประธานในพิธีรวมไปถึงหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับพร้อมแล้วที่จะเข้าทำกิมมิคพิธีเปิดนะครับซึ่งกิมมิคพิธีเปิดวันนี้นะครับเราจะได้รับนะครับ ตัวแทนนะครับนักแสดงของเราก็คือคุณโหนธนากรนะครับซึ่งเป็นพระเอกดาวรุ่งจากสถานีโทรทัศน์ บก ช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ นำทีม ขบวนทหารนักรบอัญเชิญศาสตราวุธเข้าให้เข้ามาในพิธีแล้วก็ส่งศาสตราวุธให้กับท่านประธานในพิธีครับ
ขบวนช้างศึกค่ะบนหลังช้างค่ะ แสดงเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนี่คือคุณโหนชนากรพระเอกจากช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะและด้านหน้านะคะคือทหารเอก ด้านข้างช้างคือเหล่าจตุรงคบาทค่ะผู้ที่ดูแลเท้าช้างในขณะที่ออกรบตามมาด้วยม้าศึกจำนวนสองตัว
และคุณโหธนากรนะครับจะส่งมอบพระแสงดาบนะครับที่มีชื่อเรียกว่าพระแสงพลค่ายนะครับที่เป็นชื่อเฉพาะในการชนะศึกในการ พระเสียวนะครับเอาชนะศึกของพม่าได้นะครับจะส่งมอบให้กับท่านประธานในพิธี
และเราจะนับถอยหลังพร้อมๆกันค่ะ ห้า
สี
สี่
่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
แช่งสาบกดขีปีบน จอมกล้าแกล่งกลายเป็นจอมพล เป็นจอมพลจักรพรรดิเกรียงไกล
บัดนี้ การประกาศเอกราช ได้เกิดขึ้นแล้วณพื้นแผ่นดินไทย
อโยธยา ศรีรามเทพนคร เรียนรู้เขาไปก่อนเราอ่อนแอ ไม่พลีพลาม มุ่งกู้อโยธยา ศรีราม
นี่คือแสดงถึง งานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้ปีที่ผ่านมาเลยจริงๆ
ขอขอบคุณช้างนะคะจากพระนครศรีอยุธยาค่ะปางช้างลายพระเนียดค่ะ และม้าจากโยชิอโยธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ขอบคุณนักแสดงนำนะครับคุณโหธนากรจากช่อง เจ็ด เอช ดี แล้วก็เหล่าจตุรงคบารวมถึงทหารศึกด้วยครับ
And this is for the grand ceremony of tonight. And that is we are seeing for the president. And thank you for join on the stage.
และช่วงนี้นะคะเชิญช่างภาพทุกท่านนะคะได้ถ่ายภาพท่านผู้มีเกียรติด้านบนเวทีพร้อมๆกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
And this is for the last photo shot of all the guests today, also with the president, the governors of Kanchanaburi Province, and also the second governor of Kanchanaburi Province, also management, all the events, and also this fair at the Light and Sound Show by the Tourism and Sport Kanchanaburi Province.
คิดชำระแค้นปลดปล่อยแดนให้พ้นการจองจ
แล้วเดี๋ยวสักครู่เราจะไปชมน้องเข้มพร้อมๆกันนะคะ
จะสู้องค์ดำ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณค่ะร้อยโททศพลชัยโกมินท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี
สำหรับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับรวมไปถึงหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับกลับประจำที่นั่งเพื่อรับชมการแสดงแสงสีเสียงประจำปีนี้นะครับ เรียกว่าปีนี้เป็นการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการสมพระเกียรตินะครับเพราะว่าเรามีการจัดงานแบบนี้ดีๆนะหลากหลายปีด้วยกันนะครับและก็รวมไปถึงปีนี้นะครับทางจังหวัดกาญจนบุรีมีความยินดีที่จะเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับเข้ามารับชมการแสดงซึ่งย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับว่าการแสดงมีทั้งหมดหกรอบด้วยกันนะครับเริ่มต้นที่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ครับ
ทุกๆวันที่บอกมานะคะหนึ่งทุ่มตรงนะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะ
And I would like to tell you more all the details about the ground for the performance show. We have six times for the show, and today will be the first time for the show. Or every day we have at seven p m. You can come to enjoy and learn more about the Thai histories. And this is very important because the king and all the Thai history, all the Thai king have saved Thailand. And this is why we have this fair for loving the king, loving Thailand, and also respect for the king of Thailand.
เน้นย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับว่าการแสดงของเรานะครับฟรีทุกรอบนะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับนักท่องเที่ยวสามารถมาจับจองพื้นที่นั่งได้ตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ เริ่มการแสดงนะครับทุกๆวันก็คือหนึ่งทุ่มตรงนะครับทุกๆรอบเลยนะครับ
มันในบริเวณงานไม่ได้เพียงแค่การแสดง Light and Sound เท่านั้น แต่ว่ายังมีมินิคอนเสิร์ตอีกหลายหลายค่ำคืนด้วยกันเลยทีเดียว
ค่ะ ด้านหน้านะคะเราจะมีตลาดย้อนยุคนะคะ ให้ท่านนั้นเนี่ย